เชิญคุณพีรเดชตามด้วยคุณกรณิตงามสุคนรัตนาครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพีรเดช คำสมุทรผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานสามเรื่องครับเรื่องแรกฝากถึงกระทรวงแรงงานครับ เรื่องปัญหานะครับบัตรแรงงานสำหรับต่างด้าวนะครับคือมีปัญหาคือแรงงานที่ทำงานเป็นฤดูกาลเช่นปลูกข้าวหรือว่าเก็บลำไยครับผมพวกนี้ไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนหรือว่าทำบัตรแรงงานได้เนื่องจากไม่มีผู้ที่เป็นนายจ้างถาวรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีปัญหามากเพราะว่าหลังจากวันที่สิบสามกุมภาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถเข้าจับกุมได้นะครับอันนี้จะต้องแก้ปัญหาปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับ เรื่องที่สองนะครับฝากถึงกระทรวงคมนาคมขอความอนุเคราะห์นะครับถึงแขวงการทางนะครับติดไฟส่องสว่างหน้าโรงพยาบาลอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับเนื่องจากมีอุบัติเหตุ หลายครั้งนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลตรงนั้นได้นะครับจะต้องส่งเข้าไปในตัวอำเภอเมือง จึงฝากไว้ด้วยนะครับผมเรื่องสุดท้ายนะครับฝากถึงอบจจังหวัดเชียงรายนะครับขอความอนุเคราะห์ครับช่วยเหลือซ่อมแซมนะครับถนนนะครับเส้นหมู่บ้านป่าสักน้อยหมู่สิบสองตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสนนะครับเชื่อมไปยังบ้านแม่คำน้ำรัด ตำบลจันชั่วอำเภอแม่จันนะครับจังหวัดเชียงรายมีระยะทางกว่าห้ากิโลซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระครับมีระยะประมาณห้ากิโลเนี่ย ทางอบตนะครับไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมนะครับก็สามารถซ่อมได้เพียงเล็กน้อยนะครับก็ อยากฝากไปถึงทางอบจจังหวัดเชียงรายนะครับช่วยสนับสนุนและอนุเคราะห์ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ใช้เส้นทางนี้ด้วยครับก็ฝากท่านประธานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ